มา อะไรอะสอนวิธีสร้างยศกับวิธีถอดวิธีให้ยศ สร้างยศกับให้ยศนะ ครั้งก่อนผมก็สอนวิธีปลดแบนใช่ไหม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีให้ยศกับสร้างยศให้ก่อนแรกพิมพ์ จุ๊บ อันนี้สร้างยศนะครับ add group สร้างยศ สมมติเอายศอะไรดี ยศ ยศยศยศ ยศยศ ยศ OP แล้วกันครับ OP แล้วก็เขียน O at OP at group เสร็จแล้ว แล้วก็วิธีให้ ยศ อันนี้สร้างยศนะอย่าลืมนะ add group แล้วก็สร้างยศแล้วก็ตามด้วยชื่อ สร้างยศ ต่อไปก็ set group แปลว่าให้ยศ set group ตามด้วยชื่อ ยศชื่อผม NONOCK 84 group OP ซุป ตรุบมันก็จะขึ้น สีฟ้าคือ at NONOCK 84 add group เสร็จแล้ว ถ้ามันไม่ขึ้นสีฟ้าถือว่าคุณไม่ได้ ไม่ ยศผิดพลาดนะครับ ต้องสร้างก่อน ถ้าไม่สร้างก็เนี่ยต้องพิมพ์อันนี้ก่อน สร้าง add group แล้วก็ตามด้วยชื่อถึงจะ set group ได้ set group แปลว่าให้ยศ แล้วพิมพ์จุดฟุ๊บผมก็จะยศ OP นะ เห็นนะครับ OP นะ อย่าลืมนะครับ ก็ add group ก่อน ก่อนที่จะ set group นะครับ add group ตามด้วยชื่อ set group ตามด้วยยศนะครับ set group ตามด้วยยศนะเอ้ยตามด้วยชื่อแล้วก็ตามด้วยยศ โอเคครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ เย่ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ด้วย